สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม JinHoNo อยู่ในเกม Summoner War Sky Arena เดี๋ยววันนี้เรามาตามคำขอของคนดูกันดีกว่านะครับเขาบอกว่าให้รีวิวตัว Hwoarang แสงหน่อยนะครับผมวันนี้เดี๋ยวผมมารีวิวตัวน้องกันนะครับแล้วก็เปิด rune ให้ดูด้วยว่าใน RTA ผมเล่นประมาณไหนนะครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอนะผมฝากก่อนละกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเพื่อนๆไปเข้าสู่คลิปวิดีโอกันนะครับบอกเลยว่า Hwoarang รู้สึกว่า original มันดูดีกว่ายังไงฝาก Summoner War ช่วยสลับตัวได้ไหมผมขอสลับตัวหน่อยได้ไหมเอาเป็น skin ก็ได้นะครับผมก่อนที่จะไปดู rune นะครับผมมาทำความรู้จักตัวน้องกันก่อนดีกว่านะครับผมน้องเป็นสายโจมตีนะครับ HP ค่อนข้างสูงเลย Attack ค่อนข้างสูงส่วน Defense กับ Speed ค่อนข้างดูดีนะครับผมสมดุลเลยนะครับทุกคนเป็นตัวถึกที่ทำ damage ได้เรื่อยๆนะครับส่วนในเรื่องของตัว skill นะครับผม skill แรกก็โจมตีศัตรู3ครั้งมีโอกาสที่จะดูดซับเกจศัตรูนะครับผม 10% เป็นการดูดซับเกจนะครับทุกคนไม่ใช่เป็นการลดเกจเนาะเราก็จะได้เกจของศัตรูมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับผม ส่วนต่อมา skill 2นะครับผม skill นี้ก็จะทำการโจมตีศัตรูทั้งหมด4ครั้งสร้างความเสียหายโดยที่ไม่สนใจ buff ฟ้าที่ลดความเสียหายใดๆนะครับผมยิงทะลุเกราะได้ไม่ว่าจะเป็นอมตะไม่ว่าจะเป็นเกราะอะไรก็ตามเรายิงเข้าไปได้หมดยกเว้น defense นะ defense มันเพิ่มในเรื่องของตัว defense เนาะตัวศัตรูมันก็จะถึกขึ้นไม่ใช่เป็นเรื่องของเกราะที่แบบว่าสร้างขึ้นมาเกราะตาม HP เกราะตาม defense อะไรอย่างเงี้ยมันยิงทะลุได้หมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพลังป้องกันของตัว Monk ก็สามารถยิงเข้าเหมือนกันนะครับและ skill นี้ยิ่งมีในเรื่องของเอฟเฟกต์หรือ buff ฟ้าเยอะนะครับผมตัวความเสียหายก็จะยิ่งแรงขึ้นส่วนต่อมา skill passive ตัวนะครับผม skill นี้ก็จะได้เปรียบธาตุเสมออันนี้คือความขี้โกงของ Hwoarang แสงเลยนะครับมันจะมีในเรื่องของการติดฉลับมีในเรื่องของการได้เปรียบธาตุอะไรประมาณนี้ตัวธาตุอะไรต่างๆมันก็จะเหมือนโจมตีติดฉลับบ้างโจมตีไม่ติดในเรื่องของ CC บ้างอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ทำ damage ได้น้อยลงนะครับผมแล้วก็ทุกครั้งนะครับผมตัว Hwoarang แสงออกไปโจมตีความเร็วในการโจมตีของตนเองก็จะเพิ่มขึ้นทีละ 15% สูงสุดถึง 150% นะครับ ผมไม่อยากจะบอกว่าก่อนหน้านี้ตัวนี้เฉิดฉายกว่าเยอะแล้วก็ผมตี RTA ได้ไกลกว่านี้ด้วยซ้ำแต่ทำไมต้องลดในเรื่องของความเร็วตัวนี้ด้วย damage ผมลดลงไปเยอะมาก นอกเรื่องไปเยอะละเดี๋ยวกลับเข้าเรื่องดีกว่านะครับผมตัว skill ของ Hwoarang ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับมาดูด้าน rune ที่ผมใช้กันดีกว่านะครับผมด้าน rune ที่ผมใช้จะเป็นเซต EX View เลยนะครับช่อง 2 ก็จะเป็นในเรื่องของ speed ไปเลยนะครับผมช่อง 4 ก็จะเป็นในเรื่องของ crit rate นะครับทุกคนช่องสุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของ HP นะครับผม stack แบบนี้จะกลัวในเรื่องของตัว DK มืดนะครับแต่ถ้าใครที่อยากจะเล่นเป็น stack จ๋าๆเลยก็ใส่ช่องใดช่องหนึ่งเป็น HP ช่องใดช่องหนึ่งเป็น Attack ก็ได้นะครับผมใส่สลับกันได้หมดเลยนะครับ ส่วน stack อื่นๆนะครับผมที่เน้นจริงๆก็จะเน้นในเรื่องของ speed แล้วก็ HP กับ Attack นะครับถ้าติดในเรื่องของต้านทานหรือแม่นยำมาด้วยก็จะดีมากๆนะครับผมส่วนในเรื่องของ Artifact ที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของ Damage เพิ่มเติมจาก stack ต่างๆเลยเน้นในเรื่องของ speed เป็นหลักนะครับถ้าเน้น stack แบบนี้ตัว Hwoarang แสงจะแพ้ในเรื่องของ DK ธาตุลมด้วยนะครับผม แต่ถ้าเน้นในเรื่องของ HP หรือ Defense หรือ Attack มาเสริมด้วยตัว Hwoarang แสงก็สามารถยืนที่จะสู้กับ DK ได้สูสีอยู่แต่ก็ยังแพ้เชิงในเรื่องของตัว Damage อยู่เช่นเดียวกันนะครับผมแต่มันไม่ได้เบาขนาดเบาหวิวอะไรขนาดนั้นนะทุกคนยังพอแบบสู้กับ DK ลมได้อะไรประมาณนี้นะครับส่วนในเรื่องของบวกหลังนะครับผมบวกหลังผมแนะนำเป็น 24,000 บวกๆนะครับในเรื่องของ HP ในเรื่องของ Attack อยู่สักประมาณ600 บวกๆนะทุกคนไม่งั้นจะเบาเกินไปแล้วก็ Defense อยู่สักประมาณ500 บวกๆแล้วก็ Speed อยู่สักประมาณ 170-180 กำลังดีนะครับผมใครที่ทำไม่ถึงสักประมาณ160 ก็ถือว่าโอเคแล้วนะทุกคนไปพวกดาวทองหรืออะไรแบบนี้ก็ชิวๆนะครับ crit rate แน่นอน100นะครับผมแล้วก็ในเรื่องของต้านทานที่ทุกคนมองว่าทำไมผมต้องทำ 50% นะครับผม ถ้าสมมุติว่าทุกคนไปดูในเรื่องของการติดฉลับหรืออะไรแบบนี้นะครับมันจะมีโอกาส 50% จริงๆบวกเพิ่มขึ้นไปอีกซะด้วยซ้ำในเรื่องของการติด CC อะไรแบบเนี้ยผมเอามาไว้กันในเรื่องของตัว CC หรือเอามาไว้กันในเรื่องของ stun จาก skill บอลอะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเจอ rune stun จริงๆก็แอบป่วนอยู่เหมือนกันนะทุกคนแอบแบบไม่ติดบ้างอะไรบ้างนะครับแล้วก็ในเรื่องของแม่นยำก็สักประมาณ 13% เดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกันในเรื่องของเพิ่มโอกาสในการติดฉลับนะครับผมในการติดฉลับก็จะมีโอกาสที่จะติดประมาณ 50% นะครับผมการติดฉลับจะลดความเสียหายเท่ากับ 30% ถ้าสมมุติว่าเสียเปรียบในเรื่องของธาตุนะครับผมก็จะลดความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 16% นั่นเองนะครับผมก็เลยใช้ต้านทานประมาณ 50% นะครับผมถ้าสมมุติว่าคิดผิดในเรื่องของตรงนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับถือว่าเอาความรู้มาฝากเพื่อนๆแล้วกันนะครับผมถ้าสมมุติว่าผมเข้าใจความรู้นี้ผิดก็ขออภัยด้วยนะครับมาเดี๋ยววันนี้ตีกันแบบสดๆเลยดีกว่านะทุกคนไม่ต้องแบบดู replay หรืออะไรอย่างนี้แพ้คือแพ้ชนะคือชนะไปเลยนะครับวิธีการ draft ของผมจริงๆ Hwoarang ผมไปได้หลากหลายมากเลยนะไปกับตัว support 2ไปกับตัว speed ได้หมดเลยนะครับผมไปกับตัวป่วนๆได้หมดนะครับผมก็เลยหยิบเป็น Hwoarang ตัวแรกนั่นเองนะครับผมเจอสาย CC นะครับถ้าเจอสาย CC อย่างนี้ผมก็ต้องหาอะไรมาป้องกันละนะครับผมก็จะเป็นสายแบบถึกๆหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวดูตอนท้ายว่าจะเป็นยังไงนะครับผมมาทรงนี้ตัวร้างกับตัว damage ได้เราจะเล่นเป็นสายแบบไหนดีตัวนี้1แล้วก็ตัวนี้1ได้แล้วก็สุดท้ายก็แบนตัวนี้ทิ้งไหนๆเขาก็ไม่มีในเรื่องของแบน passive แล้วซึ่งตัวสุดท้ายก็แบน passive ได้นะครับผมนอกนั้นก็ไม่มี เล่นแบบสายถึกๆไปเลยก็ได้นะครับผมจริงๆ Hwoarang แทบจะไม่ได้ออกรอบนี้นะฮะเขาแบน Hwoarang ผมทิ้งไม่เป็นไรทุกคนถือว่าเป็นตัวที่ให้คนอื่นเขาแบนแล้วกันนะครับผมเกมนี้เดี๋ยวผมตัดข้ามไปแล้วกันนะทุกคน โอเค มาอีกสักรอบนะครับผม จริงๆ Hwoarang มันดับ4ดับ5ได้นะทุกคนถ้ามาทรงถึกใช่ไหมทรงถึกต้องเล่น damage หน่อยๆแต่เดี๋ยวดูก่อนอะทรงถึกผมก็จะเล่นเป็นประมาณนี้มีน้องนานะเสริมมาด้วยตัวนี้ได้จริงๆผู้กันก็น่าจะถูกแบนได้แต่นายจะเอาธาตุไฟมาสู้อีกตัวเหรอนายจะโหดร้ายเกินไปนะโอเค ถ้ามาทรงนี้นะผมแบนตัวนี้ โอเค Hwoarang ผมไม่โดนนะครับเพื่อนๆจะได้เห็นด้วยว่า Hwoarang มันจะโหดร้ายขนาดไหนนะครับผม ฝั่งนู้นก็เป็น CC ด้วยแล้วก็มีในเรื่องของ rune stun ด้วย2ตัว ถ้าผมคิดไม่ผิดนะ ผู้กันน้ำน่าจะเป็น stun นานะน่าจะเป็น stun อินทาราน่าจะเป็นสาย EX มา นี่โจมตีปกติก่อนเลยนะครับผมเผื่อแบบว่า เขาใช้ ตัวนี้มา กระแทกหน้า ล้างบัฟให้หมด เรียบร้อย2ตัว เรามีโจมตีทะลุเกาะ2ตัวเราไม่ต้องซีเรียสมาก damage เขามีตัวเดียว แล้วก็ไม่ได้แรงอย่างที่คิดด้วยนะครับผม support เรามี ติด stun ไปแล้ว1เห็นไหมเวลาโดน stun จาก rune หรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะแบบติดบ้างไม่ติดบ้างประมาณนี้นะครับทุกคน ไป ล้างขึ้นมาเสร็จปุ๊บกระแทกหน้าไป1ทีปึ้ง กระแทกอีก1ที เกาะไม่แตกไม่เป็นไรเราใช้ตัวนี้แทน ปักปักปัก ดอกละ27ก็ถือว่าโอเคนะครับผมไม่ได้แย่นะฮะ โจมตีไป2ทีติดในเรื่องของใบ้ไม่เป็นไรครับผม เรื่องของเกาะผมไม่ได้กลัวอะไรมากนะครับทุกคน โอเค นานะเคยจบด้วยนะครับผมเคยจบมิ้นท์มาด้วย จบแบบ3มิ้นท์อะไรประมาณนี้นะฮะ เรียบร้อยแล้วก็ใส่ เปิดเกาะสวยๆ1ทีแล้วก็ขยโยกหน้าอีก1เขาน่าจะยอมเลย เรียบร้อยนะครับผม Hwoarang ผมก็เล่นประมาณนี้เลยจริงๆดับ4ดับ5ได้นะ Hwoarang ผมดับ Hwoarang มาก่อนให้เขาคิดว่าเราจะเล่นเป็นทีมประมาณไหนดีแล้วก็ค่อยๆเลี้ยวไปนะครับผม แต่ของผมแอบเล่นยากอยู่นะทุกคนจริงๆมันน่าลด comp ทุกคนมันน่าลด comp ผมว่าจะลดตัวไหนดีแต่ว่าบางทีผมก็ชินมืออะทุกคนเล่นแบบผมอะเล่นยากจากใจนะครับผม โอเค Hwoarang ผมก็เป็นประมาณนี้ก็สามารถไปได้หลากหลายคอนเทนต์นะ Hwoarang ไม่ว่าจะเป็น Siege War Guild War Arena RTA ไปได้หมดเลยนะครับผมแล้วก็เล่นเป็นสายแบบนี้ก็ได้นะครับทุกคนมันเคยเจอคนเล่นสายดูดเลือดก็มีนะครับผมหลักๆแรงไม่แรงอยู่ที่ Artifact เลยนะครับผมถ้าทำ stack เหมือนผมนะครับผมกลัวอยู่ 2 อย่างก็คือ DK ลมกับ DK มืดนั่นเองนะครับอย่างอื่นก็ไม่ค่อยน่ากลัวมากแล้วนะครับผมพยายามมีตัว support ไปด้วยพยายามมีตัวเปิดเกราะพยายามมีตัว damage ไปกับตัว Hwoarang ด้วยก็จะดีมากเพราะว่า Hwoarang ไม่ได้เป็น damage จ๋าๆนะทุกคนเป็นแบบ damage ค่อยๆตีไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นตัวที่สำคัญที่สุดสำหรับตัว Hwoarang ก็น่าจะมีตัว heal นี่แหละที่สำคัญที่สุดนะครับผม โอเคคลิปวิดีโอนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะทุกคนสำหรับเกม Summoner War ก็ประมาณนี้อยากจะให้ผมทำคอนเทนต์แบบไหนคอมเมนต์บอกด้านล่างได้เลยนะครับผมเจอกันครับทุกคนวันนี้หลับฝันดีผีรอบเตียง ครับผม
I better not text or I'll come off desperate.
บ๊ายบายครับ
But if I lay down and I play dead and I stay dead.